ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเจ๋งๆจากเรา ก็สามารถไปกดติดตามได้ที่เพจ Facebook สอบใบขับขี่ Channel และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราไปด้วยนะ ทำใบขับขี่วิถีใหม่ New Normal สำหรับผู้ที่จะทำใบขับขี่ใหม่นะครับ อันดับแรกเลย สามารถ walk in เข้าไปจองคิวอบรมทำใบขับขี่ที่กรมการขนส่ง หรือหากอบรมผ่านแล้ว สามารถโหลด application ดี แอล ที Smart Q มาติดตั้งรอไว้เลย หลังจากนั้นลงทะเบียนข้อมูลตามจริงนะครับ หากเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมาอยู่ที่หน้าเลือกสำนักงาน มาถึงตรงนี้ให้กดไปที่งานใบอนุญาต ให้เลือกขอรับใบอนุญาตสอบใหม่ หรือขาดต่อเกินหนึ่งปี แล้วกดเลือกทำการจองคิวนะครับ หลังจากนั้นเลือกวันที่เปิดวันทำการและกดจองคิวเพื่อเข้ารับการอบรมตามใบนัดได้เลยครับ หรือใครที่เคยผ่านการอบรมจากขนส่ง หรือโรงเรียนสอนขับรถมาแล้ว ให้ไปที่เมนูงานใบอนุญาต และกดเลือกหนังสือรับรอง จากโรงเรียนสอนขับรถ ห้า ชั่วโมง และนัดวันทำการได้เลยครับ เมื่อถึงวันนัดนะครับ ให้ยื่นเอกสารตามนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง บัตรประชาชนตัวจริง สอง สำเนาบัตรประชาชน สาม ใบรับรองแพทย์ และใบรับรองการอบรม กรณีผู้ทำการอบรมนอกกรมการขนส่งนะครับ หลังจากนั้นจะมาทำการทดสอบสมรรถนะร่างกาย ได้แก่ทดสอบสายตาบอดสี ทดสอบสายตาทางกว้าง ทดสอบสายตาทางลึก ทดสอบปฏิกิริยาทางเท้า เมื่อผ่านการทดสอบสมรรถนะร่างกายแล้ว เราจะมาเข้ารับการอบรม ห้า ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเมื่ออบรมเสร็จแล้วจะมาถึงขั้นตอนการสอบข้อเขียน ต้องทำให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อสอบทั้งหมดหรือ สี่สิบห้า ข้อขึ้นไปจึงจะผ่านการทดสอบ หลังจากนั้นก็จะมาถึงขั้นตอนการทดสอบขับรถกันนะครับ มีท่าอะไรบ้างมาดูกันเลย บังคับสอบขับขี่รถยนต์ สาม ท่า ท่าที่หนึ่ง การเดินหน้าถอยหลังไปกลับนะครับ ท่าที่สอง การจอดรถเทียบฟุตบาท ท่าที่สาม ถอยหลังเทียบจอด หลังจากนั้นก็ชำระค่าธรรมเนียมตามปกตินะครับ และถ่ายรูป และพิมพ์ใบอนุญาตและรับใบขับขี่ไปได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปกดดาวน์โหลด application สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้กันฟรีๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย application สอบใบขับขี่ Channel ส่วนคลิปหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ